เอาละครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม บอลกำลังไปนะฮะ เกม Going Balls นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมที่น่าเล่นกันเลยทีเดียวนะ เราก็มาลองดูกันสิว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะฮะ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผมอยู่นอกสถานที่นะฮะ ต้องมีเสียงดังรบกวนเล็กน้อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผม เอาละฮะ ไปรับชมกันดีกว่านะ จังหวะนี้ฮะ เหมือนจะได้บอลเหล็ก เก็บกุญแจก่อน เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากเอาเรื่องอยู่นะ เก็บลูกบอลจะได้อะไรก็ไม่รู้ อืม easy เกมไปเดี๋ยว เล่นง่ายๆนะครับ แต่ว่าบังคับบอลนี่โคตรยากเลย เพราะว่าต้องใช้นิ้วตวัดไปตวัดมาเนาะ เอาละเลเวลสามจัดไปครับ เก็บเหรียญให้หมด เอ้า เหลือรอดไม่ได้ เหลือรอดไม่ได้เชียวนะ เกมนี้ไม่ได้จับเวลาเนาะ ก็เล่นไปจนกว่ามันจะผ่านนะฮะ เก็บเหรียญให้หมดครับผม ตามภาษาคนขี้งก อืม เก็บบอลได้สามลูกแล้ว เหลืออีกสอง ได้อีกลูกแล้ว จังหวะนี้ โอ้ย ได้อีกแล้วครับ เรียบร้อยครับผม อ่า เปิดกล่องได้สามกล่องนะ กุญแจที่เราเก็บมา อุ้ย ได้ collected ใหม่ครับ บอลสีใหม่นั่นเองนะ เอาละ ผมเล่นโดยไม่เปิดเน็ตนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวโฆษณารบกวนนะ เกมนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่มีโฆษณาเท่าไหร่ ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะ จังหวะนี้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมัน อืออือ เอ้ย เอ้ย มุ้ย ไม่มา โอ้โห ลองใหม่ ลองใหม่ เฮ้ย จุเอ้ย เอ้ย จุ อืม เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้ย ชึบ โอ้โห เฮ้ย challenge มันยากขนาดนี้เลยเนี่ย เออ เอ้ย เกือบได้แล้ว อีกนิดเดียว เอ้ย โอ้โห เลย เอาใหม่อะตั้งสติใหม่นะ โอ้โห มา ขอนี้แบบเงย เกือบจะ เอ้ย จะ โอ้ย เฮ้ยจิ๊บ เฮ้ย วันนี้กูจะผ่านไปเนี่ย ไอ้จิ๊บเอ้ยโอ้โหโคตร เฮ้ยชื่อเฮ้ย เฮ้ยจะถึงแล้วโอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้ เฮ้ยชื่อ ไปครับมึงเล่นเถอะโอ้โห ถ้าจะยากขนาดนี้นะ เอ้ยเอ้ยได้แล้วโอ้โห เอาละมึงเฮ้ย ยาว ยาวจังหวะนี้ยาวเฮ้ยชิบ เฮ้ยโอ้ยอุ้ยเด้งเด้ง เด้ง อือหือ เอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห เอาใหม่ค่อยๆไปครับใจเย็นๆ เกมนี้ต้องต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะ เออเออเออ เจอเอ้ยเอ้ย โอ้โหไม่ถึง เอ้ยเอ้ยเกือบตกเกือบตก ชิบนี่โอ้โหไม่อยากจะโชว์เซียนสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยยี่อย่าเพิ่งโอ้เกือบไปแล้ว อืม checkpoint โอ้โหไม่เป็นไรตกไปช่างมัน มาเกิดตรงนี้แล้วเว้ย <laughs> อืมอืม โอ้โหแม่ง เสาหลอกนี่ว่ะเฮ้ย หลอกกันได้ลงคอนะ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน จังหวะนี้ เออตวัดไปฝั่งนู้น โอ้โหโคตรเทพโคตรเทพโคตรเทพเลยเก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าเหลือรอด บอกเลยว่าอย่าเหลือรอด โอ้โหตอนนี้เรากินนิ่มแล้วฮะ checkpoint ตรงนี้แล้วครับ ไปจังหวะนี้โดดชึบ จึ อะไรวะไม่ถึงได้ไงวะ ไปแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยเจ้ย โอ้โหสวยงามตามท้องน้อย ไปยาวเส้นชัยอยู่ข้างหน้า โอ้โห โอ้โหเอาเรื่องอ่ะ อ้าวกลับมาเวลสี่แล้ว โอ้โห โคตรสุด บอกเลยนะถ้าแบบ ไม่มีความอดทนนะหัวร้อนมากเลย <laughs> เกมนี้เนี่ย เออไปต่อดีกว่านะฮะเก็บตังค์น่าจะถึงพันแล้วฮะจังหวะนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรได้เหมือนกันนะ อุ้ยมีเลือกบอลนี่ไงที่เราได้ ลูกเขียวๆเนี่ย ไปเลย สปินฟรีจัดไปฮะ โอ้โหหนึ่งพันบาทร่ำรวยเงินทอง มากมีอันนี้อะไรเนี่ย เอาแข่งอีกแล้ว เอาละจังหวะนี้ อันดับที่สิบเอ็ดอันดับที่เจ็ดแล้ว อ่ามันแหมนแหมนอ๋อ เฮ้ยอย่าแซงดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอขอขอเอาหลุด หลุดโค้ง อันดับที่หนึ่งเฉยตายเด้อ โอ้โห Easy Gaming เงี้ย Easy Gaming เงี้ย ได้ตังค์สี่ร้อยบาท โคตรแจ่ม เอาละฮะ อืมเวลห้า นี่ได้ลูกบอลอีกแล้ว โอ้ยกุญแจ ยอด โอ้เล่นเลเวลทำไมมันง่ายขนาดนี้วะ Epic Challenge แม่งโคตรยากเลย โอ้โห นี่ต้องดูวิดีโอใช่ไหมถึงจะเปิดกล่องของขวัญได้เนี่ย แหม ไปเลยเนี่ย จังหวะนี้เลเวลหก โอ้ยโอ้ยมีควายเขวเล็กน้อย นี่เป็นไง วู้ฮู้ เฮ้ยเรียบร้อยครับผม บอกได้คำเดียวว่า Easy Gaming นะ โอ้ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตเปิดอะไรไม่ได้เลย อ้าวมาอีกแล้วฮะ Challenge Level จัดไป ทำให้เสียเวลาโอ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยขวางทางทำไมเนี่ย โอ้ checkpoint แล้ว เฮ้ย อือหือ เอาใหม่เอาใหม่จังหวะนี้ต้อง เฮ้ยโอ้โหจะพลิก จะพลิกเผ็ดซะหน่อยฮะ อ่ามันแหม เออ เกือบแล้วอีกนิดเดียว ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นค่อยๆปั่นไปดิปั่นไปจังหวะนี้ อือหือสวยครับ checkpoint เรียบร้อย เอ้ย โอ้จะขึ้นไปไงวะเนี่ย เอาเอาเอา เอาใหม่เอาใหม่ จังหวะนี้ จังหวะนี้ขึ้นเอ้ยค่อยๆค่อยๆเลี้ยง เลี้ยง ต้องค่อยๆเลี้ยงมันขึ้นไปฮะมันได้อยู่นะแต่ว่ามันยากมาก ยากมาก เลย เอ้ยชิบเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอาใหม่ฮะเอาใหม่ ขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้นค่อยๆเลี้ยงมันขึ้นไปเลี้ยงมันขึ้นไป เลี้ยงมันขึ้นไป อีกโอ้ยหมดแรงหมดแรงหมดแรง เออจะถึงแล้วเพื่อนอีกนิดเดียว เลี้ยงมันขึ้นไปจะถึงแล้วอีกนิดเดียวโอ้โห เอา เอ้ยไปไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห กูจะบ้าตาย เฮ้ยจ้า จ้าเลยฮะจ้า ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยกู ทำไมไม่มี checkpoint ตรงนู้นวะ จะถึงแล้ว นิดเดียวนิดเดียวอ๋อ ต้องดูจังหวะมันดีๆฮะเราจะไปยังไงได้ เดี๋ยวมันจะต้องเปิด เอ้ย อะไรวะ โถ่เอ้ยเล่นใหม่แล้วกู ว้าว พอเราขึ้นได้มันก็จะขึ้นได้เรื่อยๆนะฮะ <laughs> พูดไปไทยไกลคำ เออ เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ดูให้มันดีๆว่ามันจะขึ้นยังไงได้วะ ไม่ใช่ขึ้นดิจะไปยังไงได้เนี่ยมันจะติดป้าย อ๋อจังหวะ จังหวะพับลง เราจะไปทางเราไปทางขวาแล้วกัน ตอนจังหวะที่มันพับลงมาเนี่ยเราก็ต้องรีบไปฮะ อือนั่นไงสุดยอด checkpoint ตรงนี้แหละ สวยงามครับผม โอ้ยนี่ฮะ โอ้ วันนี้กูจะผ่านไหมเนี่ย เอ้ยจุ๊บโอ้โหกระเด้ง เรียบร้อย เอ้ยเอ้ย จุ๊บเอ้ยจะเป็น อืม รู้แล้วว่าทำไมไม่ให้ checkpoint ตรงนี้ ให้ตายเถอะโคตรเกลียดเลยอันเนี้ย โอ้โห เอ้ยชิบ เฮ้ยชิบ อันที่สามอันที่สี่สวย โอ้โห ไปอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่ อันที่หนึ่ง อันที่สี่เลย อันที่หนึ่ง อันที่สองเด้งสวยงามสามสี่สี่ เก็บไว้เล่นเองเถอะนะ ถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องใช้ความรวดเร็ว high speed จังหวะนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้โหเกือบถึง เอาใหม่เอาใหม่ ต้องแบบปั่นแบบ speed เลยจังหวะนี้มากระโดดข้ามขั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะถึงแล้ว โอ้ เอ้ยชึบ ให้ตายเด้อ จอด ทำไมทำกับอ้ายเยี่ยงนี้ เอ้ยชึบ เฮ้ยชึบโอ้ยสวยงามสวย ไปแล้วจังหวะนี้ อันที่ สี่ ไม่ถึง โอ้โห วันนี้กูจะผ่านไหมเนี่ย เอ้ย เฮ้ย คนเราต้องมีความพยายามอะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะ เอ้ยเอาให้มันผ่านนะ โอ้โห ชิดขวาไว้ โอ้โห จังหวะนี้เด้งสองโอ้ย โอ้โหไปไหนวะเนี่ย ไปสวยไต่มาอย่างนี้สวยงามโอ้โหมีที่พื้นที่เล่นเยอะโอ้ ในที่สุดความสำเร็จของเราก็มาถึงสักทีนะ checkpoint ตรงนี้จะเป็นไงต่อไปช่างมันนะ เอ้ยไม่ถึงอีกแล้วกู โอ้โห ทำไมไม่ทำทางให้มันกว้างๆกว่านี้ ฮะ โอ้โหแล้วนะ โอ้โหแล้วนะ checkpoint ไปดิ จังหวะนี้กระโดดเข้ามา สวยงามครับ โอ้ถึงเส้นชัยสักทีใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เอาละฮะก็พอแค่นี้ครับสำหรับเกม Going Balls นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ บ๊ายบาย